สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันที่ ตำบลหนองกุลาครับ เราจะ พาเพื่อนๆมาดูครับรถไถนาครับ ทางเลนครับ นี่หลงไปนิดหน่อยครับตอนนี้ มันจะสามโมงแล้วครับ เสียหมาคนเดียวครับเดียวๆครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมครับ มีรถจอดรถไว้ไกลอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับ
หลังจากที่เราพาไปเที่ยวทะเลมาแล้ว
สวัสดีนะครับวันนี้
นะเจอวงดนตรีนะครับ
เราจะให้ดูออฟโรดก่อนครับ
ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวทางเลนต่อครับ
ทางเลนครับน้อง
รอบรองชนะเลิศ
ครับรอบรองชนะ
นะฮะ
ก็จะโชว์วิ่งโชว์ครับ
เลิศสองเที่ยว
เออมีสองคู่ก็คงจะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าคันไหนครับ
นะ
นี
ไม่มีแล้วครับต่อไปก็รอบรองชนะเลิศ
่ เดี๋ยวรู้เลย
แล้วดูว่า จะมีการชนะชิงชนะเลิศหรือไม่เราก็ยังคาดเดาไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีนพรัตน์เข้ามาถึงสองทีม
เดี๋ยวรู้เลย นี่ ติงอ่ะอุ้ยเจาะเทอร์โบด้วยหมา
อ่า มันเป็นไปได้ทุกอย่างครับที่แน่ๆเชิญครับอัพโหลดครับอัพโหลด
นี่
ไปแล้วครับ
เทอร์โบคู่กันนะ โดดไปเลยครับไปลำล้อ
เป็นรถที่ตกแต่ง
ครับ
ยกสูงขึ้น
ขออนุญาตนะลุงแวว ตอนนี้เริ่มมาสมัครแล้วครับ open ครับทางขณะนี้เราเปิดรับสมัครทีมงาน open แล้วนะครับครับมาสมัครได้เลยครับณ
ไปเลย
บัดนี้เลยครับ
ด่วนเลยครับทำเวลาหน่อยเนาะจะได้ประกบคู่เข้าไว้
นู่นนะโอ้ จะลำ นุ่น ตับแตกก็บอกแค่นี้นะ
ออฟโรดก็ จะขับโชว์หนึ่งรอบครับ ส่วนใช้ได้ทะเลติดสตาร์ทเครื่องแล้วเสียงดัง
ดูครับของจริง
ขอให้ที่จุดสตาร์ทได้เลยเนาะนพรัตน์โดนซิ่งหมายเลขเก้าลูกแดง บางจ๋าหมายเลขสามลูกน้ำเงินครับ ท่านนำรถมาคอยยังจุดสตาร์ทได้เลยครับ
นุ่นนุ่น
และคู่ที่สองนพรัตน์โดนซิ่งหมายเลขแปดจะอยู่ลู่แดง
อุ้ย จริง
หวานเจริญพรหมายเลขสิบสองจะอยู่ลู่น้ำเงินเป็นรอบรองชนะเลิศใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศใครแพ้ชิงที่สามที่สี่ครับ
โอ้ยโดด โอ้
ถ้าอ่านอย่างนี้ผมอ่านได้เลยครับว่านพรัตน์เนี่ยเป็นรถตัวเดียวกันครับ
ครับผม
ผมดูตอนติดสติ๊กเกอร์
ของจริงรุ่น
ใช่
รถหมายเลขแปดเลขเก้าเป็นรถเครื่องตัวเดียวกัน
โอ้ยของจริงโอ้
ก็ถ้าชนะทั้งสองทั้งสองเที่ยวเนี่ย
ใจเย็นครับวัยรุ่น
ชิงชนะเลิศไม่มีแน่
โอ้โหโอ้ย
เอาละครับดูออฟโรดในสนามครับเป็นความสุขคืนความสุขให้พี่น้องเหมือนเป็นขวัญตาที่เราไม่ค่อยได้ชมหรือว่าหาชมได้ยาก ดูการขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าล้อหลัง มีเพลาหน้า
อย่าบอกได้ไปขึ้นตรงนู้นอ่ะ
ขับแล้วขึ้นเลยมั้งขึ้นเลยมั้งเขาจะขึ้นโชว์ครับขึ้นถนนโชว์โอ้
ว่ากันไป
ครับปรบมือให้หน่อยครับพี่น้อง
แต่ไม่ มันไม่ลงใน